ทางด้านของจ๊ะนงผณีค่ะออกมาเผยนิสัยของนุ่นเนตรชนกนะคะหรือว่านุ่นดำดงที่เจ้าตัวเคยเจอมากับตัวเองค่ะซึ่งเธอเชื่อว่าเด็กคนนี้อนาคตต้องไปได้ไกลค่ะเรื่องนี้ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะหลังจากที่นางเอกลิเกชื่อดังอย่างนุ่นเนตรชนกหรือว่านุ่นดำดงค่ะได้มีการออกมาไลฟ์สดทั้งน้ำตานะคะประกาศลาออกจากคณะลิเกศรรามน้ำเพชรอย่างกระทันหันค่ะเธอให้เหตุผลค่ะบอกว่าเธอเนี่ยรู้สึกว่าอึดอัดเหลือเกินเพราะเวลาแสดงเสร็จหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยหลังเวทีไม่มีใครพูดคุยด้วยกับเธอเลยจึงทำให้เธอรู้สึกอึดอัดไม่ไหวแล้วตัดสินใจถอยออกมาที่ผ่านมาเธอก็บอกนะคะว่ายอมรับว่าก็มีการปรับมาหลายครั้งแล้วแก้ไขหลายครั้งแล้วแต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการทิ้งลิเกนะคะก็แล้วก็ไม่ได้บิวกับใครแน่นอนจนถึงประเด็นนี้เนี่ยจนถึงตอนนี้ก็ยังกลายเป็นที่ถกเถียงของชาวเน็ตมากมายล่าสุดเธอก็มีการไปกราบลาครูบาอาจารย์ที่เคารพอย่างเป็นทางการนะคะพร้อมกับขอบคุณมิตรภาพเรื่องราวดีๆแล้วยืนยันว่าไม่เคยลืมบุญคุณถ้าหากว่าไม่มีเวทีศรรามน้ำเพชรเนี่ยก็คงไม่มีใครรู้จักดำดงคนนี้แน่นอนงานนี้ค่ะคุณผู้ชมขาทางด้านของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างจ๊ะนงผณีเองเนี่ยก็มีการเข้ามาอวยพรให้นุ่นเนตรชนกบอกว่านี่แหละคือเสน่ห์ของหนูขอให้หนูเจอแต่สิ่งดีๆไม่ว่าเส้นทางไหนรักหนูนะแล้วก็ออกมาเล่าความน่ารักของเธอให้แฟนๆได้รู้นะคะว่าเนี่ย หลายคนอาจจะงงนะว่าทำไมจ๊ะถึงรักน้องจ๊ะเคยเจอน้องแล้วก็เคยอยู่ด้วยกันกับน้องจนถึงสว่างในขณะที่เราอยู่กับน้องเมื่อประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยสิ่งที่เราเห็นคือเด็กคนนี้มันน่ารักจังมันเป็นเด็กหัวอ่อนขี้เกรงใจใครให้ทำอะไรก็ทำพอมาวันหนึ่งน้องดังมีกระแสเราโคตรจะยินดีจ๊ะเนี่ยเคยผ่านมาแล้วอยู่จุดที่สะดุ้งแสงตื่นเต้นกับความดังตั้งตัวรับมือไม่ทันแต่จิตสำนึกของการเป็นคนคิดดีเท่านั้นจะทำให้เราสำเร็จและพี่เชื่อจากที่พี่เคยสัมผัสหนูอยู่กับหนูหนูจะต้องสำเร็จและไปอีกไกลขอให้หนูเจอแต่สิ่งดีๆนะลูกจ๊ะก็เรียกได้ว่าออกมาให้กำลังใจนุ่นดำดงด้วยอีกคนหนึ่งค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ